ฮ่าฮ่าสวัสดีครับผมโอ้โห มาอยู่ในเกม Generic Roleplay กับการเป็นพระราชาสุดบักวันนี้ผมมาอยู่กับเพื่อนแล้วนะคนเดิมเจ้าเก่า ที่คลิปที่แล้ว ฮาไปแบบว่าไม่หยุดยั้งเลย เวลาอยู่ในคุกนานขึ้น โอเค มา ไปกันเลยไปดูกันเลยว่าเขาทำหอกอะไรกันครับ นี่ โอ้โห นั่งชิล
เขากำลัง
Jester เออ
มุมอะไรไม่รู้
เป็น jester แล้วมีมีปัญหาเหรอ
เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาจะเป็นตัวแกล้งนะ
เออทำไมรอรอมันนั่งอยู่นิ่งกัน
เราต้อง อืม
Goodbye my friend
ใช่
เฮ้ยเขาเป็นลมเกิดอะไรขึ้น
โอ้ ไปลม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 เมื่อกี้เขาไปลมเขาไปลมปล่อยไปปล่อยไป
ว่า <laughs>
เขาแค่ไปลมชั่วคราวเดี๋ยวเขามากลับกลับมา
ไป
นี่ กลับมาเร็วมาก
<laughs>
เดี๋ยวเขาเป็นลมอีกรอบ
เออ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเขาจะหมดสติอีกรอบ
ไอ้เหี้ยอูลี่ที่บ้าน มา
เขาไม่ได้เรียกว่าบูลลี่เลยเขาเรียกว่าการรับน้อง
<laughs> การรับน้อง
เขาบอกว่าเป็นน้องใหม่
น้องใหม่ไฟแรงครับ
เนี่ยเขาเขาบอกอยู่ว่าเขาเป็น เขาเป็นเขาบอกเขาเป็นเด็กใหม่
เซิร์ฟเวอร์ออฟนิว เออ
นี่คือการรับน้องไม่ไม่ต้องดราม่าไม่เอา
ไอ้นี่ละคุณแผ่นดินนะ
เนี่ย I am Thai
เคยถามพ่อแม่ไหมว่าเกิดมาทำไม ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน ไอ้เหี้ยอ่าลื่นควยเลงเหี้ยเนี่ย
อ่าลืมกลัวเลยนะ อย่าล้มบ่อยนะเดี๋ยวปีกหัก
เออ
เออปีกซื้อมาแพงนะ เรือนแสนนะ
โอ้
เฮ้ยไปลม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 เฮ้ยเจอคนไปลมเจอคนไปลมโอ
เฮ้ยจะไปล้มว้ะ
โอ้ไม่นะ ไม่นะเพื่อนลาก่อน
บ้าน
เออซื้อดาบอ่ะ นี่
ยาก เอ
เอาเป็นลมอีกแล้ว
อนี่เราคุณแผ่นดินนี่เราคุณแผ่นดินซื้อดาบ
เขาเป็นลมอีกแล้ว ทำไมเมืองนี้ชอบมีคนเป็นลม
ไม่รู้เหมือนกัน
สงสัยแดดแดดจ้านะ สงสัยแดดจ้า จะทำให้เกิดอาการ unconscious ได้นะ
Damn what
เขาอยากได้เลย
ชอบ
Chop my arm อ๋อเขาจะเป็นกษัตริย์นะเขาจะต้องเอาแบบดาบ แบบ
สวัสดี
มากับไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชอบ my arm
ได้เลย
<laughs> ทำไม
โอ้มันเกิดการข้อผิดพลาดนิดนึงนะ
เขาบอกตัดแขนตัดแม่งตัวเลย
แทนที่ดาบมันจะไปโดน แทนที่ดาบมันจะไปเสียบไอ้ตรงไหล่เขา แต่นี่แทงเข้าไปเลย
เฮ้ยตายท่าว่าฟักมาก
ผิดพลาดเล็กน้อย ผิดพลาดเล็กน้อย
โอ้ my gosh
ขออภัยครับขออภัยผิดพลาดเล็กน้อย
ขออภัยขออภัย
Jester have sword จริงดิ Jester have sword จริง
Sorry sorry
Only my arm ใช่ปะ <laughs> ว่าขาขาดไม่เลยไม่เลยถือว่าเราตัดขาเลย เจ้าอีกก็ตายนะ
อ้าวตายเลย ดอก มันจะไปสับแขนได้ไงมันก็ต้องตายเดี๋ยวดาบมันแรงขนาดนี้
อืม
ฟันไม่กี่รอบก็บ้องเลยแล้ว
เอากี่ที่นะ
อ้าว ฟันไม่เข้าไอ้สัตว์ปิงไปไหน
ไหน โอพัน เอออะไรให้ครับ
เออใคร
เออเนี่ย
มึงอยากเป็นไอ้นี่เหรอไอ้สัตว์ ด็อกคำ <laughs> อยากเป็นโจรสลัดเหรอไอ้สัตว์มือตะขอไอ้เหี้ย <laughs> แล้วออกสภา เกมนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ชม แต่จริงๆมันมีได้หลายอาชีพเป็น jester เป็นหมอเป็นพยาบาล มาเหมือนกันนั่นแหละพูดผิด แล้วก็เป็นทหารอีก แล้วเป็นยามพูดผิดผมน่าจะสมาชิก โอเคแล้วก็จะมีสมาชิกในสภาช่วยออกกฎหมายแต่ทีนี้ไม่มี leader ก็จะเป็นคนออกนะ ประมาณนี้อันนี้ เวลาแขนขาดขาขาดก็ต้องไปในสถานีคุณหมอ แล้วมันก็จะต่อให้ แนว roleplay โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นมานานละ จริงๆผมเล่นประมาณเลยน่าจะหกพันนะไม่รู้ว่ามันบั๊กเลยเป็นเพนพันเจ็ดเอง ผมไม่เล่นกับคุณม่อนมังนานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ทุกวัน
เป็นมามากกว่าเก้าพันปี
เล่นได้ทุกวันเลย เกมที่ให้ความคิดที่ดีนะ สำหรับที่คนจะคิดในแง่ดีนะแต่ถ้าคิดในด้านนี้เฮียก็คือการฆ่าคนในในเกมนี้
แต่เป็นคนเฮี้ยดี
ใช่ผมก็เป็นอะไรว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ฆ่าคนไปมากกว่าสิบตัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ฆ่าคนไปต้องอำเภอ
เซอร์บูอัพเฮ นะครับผม แล้วก็มาดูกฎหมายได้ที่เอาออกอันไหนอนุญาตอันไหนไม่อนุญาตติ๊กถูกก็คืออนุญาต ติ๊กผิดก็คือห้ามไม่อนุญาต
รู้สึกว่าคนเถื่อนเขาจะเข้ามา น้ำท่วมเลย
เถื่อนก็มา
คอมโบมากครับ คอมโบมาก
ไอ้นี่พวก
เพราะฉะนั้นนะครับลาก่อนครับ
<laughs> เขาจะสู้น้ำไม่ได้
เขาเป็นคนนิสัยดีมาก
<laughs> ทักทายด้วยการใช้มีดอะ โฟโฟโฟอะ
อืม ทำเป็นการทักทายโดยการใช้มีด
<laughs> ทักทายโดยการฟันดาบอะ
ทำให้ถึง ทำให้ถึงตายได้
อ๋อ ซูมันสึนามิ is coming นะ แล้วจะมีโปรยเงินนะแต่อย่าเพิ่งโปรยตอนนี้ โอเค generic roleplay นะ เกมที่ค่อนข้างดี ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ ถ้าอยากเล่นผมจะลองทิ้งลิงก์เอาไว้ได้ เอาไว้ให้ โอเคสำหรับวันนี้เจอกันเสีย